ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล โกวิทลุง เฮ้ย ไม่ใช่คนละรายการนี่หว่า
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่กับโกวิทลุง
ที่ช่อง Nuying Young Channel สวัสดีครับ ไม่ได้มากินกาแฟกันนานครับวันนี้มาทั้งทีก็มากินกาแฟกันหน่อย เป็นกาแฟกลางวันนะครับนี่บ่ายสองแล้วน้องกายเขาบอกเขามีร้านเพื่อนเขาชื่อน้องกันดั้มร้านชื่อว่า Motard Cafe นะครับ เราถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไป นี่ ร้านนี้มีทั้งอาหาร แล้วก็กาแฟให้กินด้วยนะครับ โอ้ นี่รถซิ่งเยอะเลยนะครับ เนี่ยรถซิ่ง โอ้คลาสสิก เอ้ย มันเป็นบ้านเป็นอะไรที่ดูชิลๆดูแบบดูเลยฮะโอ้เนี่ยดูบรรยากาศครับ
เออน่ารักอ่ะ
โอ้นี่เป็นวัยรุ่นเยอะแยะมากมายนะฮะ สวัสดีครับไหว้กูทำไมอ่ะ กูเป็นพระเหรอ
เคารพผู้ใหญ่
อ๋อ โอ้นี่รถสวยเยอะนะเนี่ย โอ้ นี่ครับ นี่คือน้องกันดั้มเจ้าของร้านนะครับ ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับ จะบอกให้จอดร่มๆนี่แหละแต่ร่มผมหมดแล้วเนี่ย
ซึ่งกันดั้มเราก็เคยเจอกันตามงานอีเวนต์อยู่แล้ว
ใครคอฟฟี่พี่นานๆ
เออ
เข้าข้างในเลยพี่เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปเขาพี่ก่อน
ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ โอ้โหดูดิร้านนี้รถยุโรปเยอะนะฮะ ดูสิ นี่น่าจะเป็นรถของหนูกลมคุงนะครับ ช่างภาพชื่อดัง โอ้ร้านน่ารักอ่ะ อันนี้เป็นร้านด้วยหรือเปล่า สวัสดีครับ
ไปครับหาข้าวกินกัน
อ้าวไม่พาแฟนมาเหรอครับ ภรรยาพามาไหมครับ
<laughs> ทุกคนถาม
อ้าวอย่าบอกว่าอย่าบอกอย่าบอกว่าโสดนะ
ไม่โสด
อ๋อ
พี่มีหลักฐานขนาดนี้ผมไม่กล้าพูดเลยครับ
นี่รถน้องกายนะครับ รถน้องกาย คันนี้ขายด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นดีเซลนะครับทรงสวยมาก โอ้ที่เห็นตรงนี้นี่ อี พี แปดสิบสอง คูเป้นะฮะสามประตูเทอร์โบแน่นอน โอ้โหรถสภาพใหม่กริบเนียนก็ซับ เอ็ม เค เจ็ด นะครับ แล้วก็ เอ็ม เค หก นะครับ เข้าไปในร้านกันดีกว่า และร้านนี้นะครับ ร้านชื่อว่า Motard Cafe ครับ ตั้งอยู่แถวย่านถนนติวานนท์ครับ มาง่ายมากแค่ search map Motard Cafe มาเลยครับ และร้านนี้นะครับ ผมชอบมากนอกจากกาแฟอาหารอร่อยแล้ว เขายังมีน้องงูนะครับ น้องงู ball python เป็นสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของร้านเขารักและเขาชอบมาก แล้วก็นำแสดงอยู่ที่นี่ด้วยน่ารักมาก ร้านก็เป็นแนววินเทจเก๋ๆนะครับทำไมวันนี้ไม่พาแฟนมาครับ
อ๋อแฟนเพิ่งตื่นครับ
อ๋อโอเค
โสด
โสดแล้วเหรอ
ไม่ครับ
เอากูลงนะอันนี้บอกเลย
ขอโทษนะครับ
นี่ร้านน่ารักนะเป็นช่างภาพเหรอครับน้อง
น้องผมไม่
ใช่ช่างภาพครับคนนู้นช่างภาพครับถ่ายพริตตี้ครับ
คนเนี้ย อ๋อ จริงป่ะครับ
เอาจริงๆเด็กเขาน่าจะเยอะนะครับ แต่ว่าเขาแค่ไม่ค่อยแบบประกาศออกสื่อ
เออรวยด้วยขับ บี เอ็ม ด้วยเนาะ
บางวันโทรไปก็ไม่ค่อยรับครับ
อ๋อ
ไม่รู้ไปไหน
ใช่
ขับกอล์ฟอาร์นี่พี่ไกด์ขับสกาเลต
อ๋อ ท็อป อาร์ คัน เอ็ม เค เจ็ด นั่นเหรอครับสีดำใช่ไหมโหหล่อมากเลยครับพี่
ใช่ครับผม อย่าไปขับตามนะพี่
อาร์ ด้วยเหรอฮะอย่าแค่แค่ เอ็ม เค เจ็ด ก็มีน้อยแล้วในบ้านเรา
ไอแซงอะกอล์ฟอาร์
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นที่ส้มติงอ่อนนะ หลังจากที่เรามานั่งเราก็สั่งกาแฟนะอันนี้อเมริกาโน่เย็นของพี่นุของพี่หญิงนะครับ
รู้สึกว่าน้องน่ารัก
ลาเต้เย็นไม่หวาน
อ่า
โลกส่วนตัวสูงมาก อยากเลี้ยง
จะหมดแล้วอะ
เป็นไงอันนี้บลูเบอรี่ชีสเค้ก
ละมุนนุ่มปากมาก
แกงบัว
พูดจริงๆไม่ได้แบบอวยร้านเลย
ช่วงนี้ลดความอ้วนอยู่จริง
ตายมันไม่ชอบลองงูมันชอบอยู่
ไอ insert รถหน่อย
มีรถที่จะปล่อยคันหนึ่งครับเผื่อใครสนใจเป็น อี สองสองศูนย์ Estate ครับเครื่องดีเซล
สาเหตุที่ปล่อย
ไม่มีเวลาขับเลยครับผมสงสาร
รถเยอะเหรอครับ
รถไม่เยอะเวลาขับน้อยครับ
แล้วทำไมเวลาไอ้คันที่พังๆไปมันไม่ขายอะทำไมคันนี้ไม่พังเท่าไหร่ขายอะ
คันนั้น คันนั้น ยังไม่ <laughs> ยังขายไม่ได้ไม่ใช่ครับ
โอ้ชอบชอบ
คืออันนี้แบบว่าคันนั้นยังขับสนุกอยู่แต่ว่าอันเนี้ยแบบว่า
เอาแบบจริงใจดิจริงใจ
คันนั้นคันนี้คันใหญ่แล้วก็ไม่มีใครขับ
อ่า อ๋อกายตัวเล็กคันนั้นมันใหญ่ไป
คันนั้นขับสนุก
มันคือรถอะไรครับที่จะขาย
คันนั้นคันเอ่อ Estate ครับผม
อ่า Estate ที่อะไรล่ะครับ Estate มีตั้งเยอะ
อ๋อขอโทษครับเป็นสองหนึ่งหนึ่ง Estate อ่าเครื่องดีเซล
อ๋อเบนซ์ดับเบิลยู
ใช่ครับนี่นี่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
สองหนึ่งหนึ่ง Estate เครื่องดีเซลด้วยอะครับ
ใช่ครับผม
หายากไหมครับ
หายากพอสมควร
ขายเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เปิดราคาไว้ที่แปดแสนเจ็ดหมื่นครับผม
เอาราคาแบบสุดๆเลยได้เท่าไหร่ครับเนี่ยต่อทางนี้เลยเผื่อเพื่อนๆได้ยินปุ๊บเฮ้ย
โอ้โห สุดๆตรงนี้เลยครับ แปด
ติดต่อมา เท่าไหร่ครับ
ราคาตรงนี้ แบบยังยังตั้งราคาถูกใจหน้าข้างหน้าไม่ถูกเลยครับเดี๋ยว
แปดแสนเจ็ดถ้าเพื่อนต่อแปดแสนขายไหม
ถ้าเพื่อนๆต่อแปดแสนดูที่หน้ารถก่อนก็ได้ครับถ้าแบบมาจากพี่ก็ได้อยู่ครับผม
อ่าเนี่ยมาจากมาจากมาจากช่องพี่เนี่ย <laughs> กำกืนเป็นนนอ่าเดี๋ยวไปดูรถไกลนะครับอ่าไป นี่เราอยู่กับเจ้าของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สิบ นะฮะ แล้วก็ เอฟ สามสิบ สองคันนี้นะฮะ โอ้ย โคตรสวยอ่ะที่
รุ่นเดียวกันใช่ปะ
เป็นเจ้าของเหรอครับ
ไม่อยากรู้ว่ารุ่นเดียวกันใช่ปะ
คนละรุ่น
เหมือนกันเลยอ่ะ
รุ่นนี้คนแก่จะขับกว่า รุ่นนี้จะวัยรุ่นขับ อ่ะสังเกตคันดำเนี่ย คนนั้นวัยรุ่นกว่าไหม
จะดึงหน้านิดนึง
อ่าคันเทานู่นไอ้อ้วนนั่น เออเออฮะ
บูลลี่เหรอ
อ๋อ ไม่บูลลี่ ไม่บูลลี่ ไอ้กระจกข้างก็ไม่ให้ของเดิมเลยแต่งมาป่ะ ทรง เอ็ม อ๋อ นี่เห็นไหมครับ
มันคือรถอะไรก่อน
นี่มันคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สิบ ครับ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินใช่ไหม ห้าสองแปด ไอ
เอฟ สิบ ทั้งสองคันเลยค่ะ
คันนั้น เอฟ สามสิบ เอฟสามสิบ
อ๋อ
คือซีรีส์สาม
อ๋อ
อ่า เอฟสิบ คือซีรีส์ห้า คันนี้ก็เครื่องเบนซินปะ อันนี้เป็นสามสองแปด อ๋อ โอเค ที่เหมือนกันคือเครื่องยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นความแรงเขาจะพอกัน แต่คันนี้จะท่อดังกว่า เพราะเขาแต่งท่อด้วยนะฮะ
อืม
ท่อซื้อมาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นครับ Muffler Design ครับ
ซ้อ ซ้อถือมาเจ็ดหมื่น
ซ่อซ่อเอาใหม่
ยี่ ยี่ห้ออะไรนะ Muffler Design เจ็ดหมื่น
บัฟเลอร์
ซื้อมาแพงไหมเจ็ดหมื่นเนี่ย
แพงครับ
ทำไมต้องไปอยู่ไกลด้วยทำไมไม่มาอยู่ใกล้ๆรถอ่ะ
เขาเขาขี้เขินอ่า
อ๋อ
สวยไหมให้เพื่อนๆดูความสวยสองคันนี้นี่คือล้อ ที อี สามเจ็ด Cross ใช่ไหมครับสเปคเป็นไงสเปคไงล้อเนี่ยสเปคสเปคล้อครับขอสเปค
อย่าไปไกลกล้องดิเราอ่ะ
ยี่สิบหน้า
ล้อคัน เอฟสิบ ขอบยี่สิบ
หน้าสิบ หน้าเท่าไหร่วะหน้าสิบหลัง
หน้าสิบหลังสิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับ
ห้าสิบหลังสิบเอ็ดแล้วคันคัน เอฟ สามสิบ อ่ะสเปค
F สามสิบเป็นขอบสิบเก้าครับ หน้าเก้าหลังสิบครับ
โอ้สิบกับสิบเอ็ดแล้วเก้ากับสิบใช่ไหมสองคันนี้ นี่คือขอบยี่สิบ
จำไม่ได้
มันก็เต็มซุ้มพอดีสวยๆลิ้นหน้าของอะไรเนี่ยพี่กรมลิ้นหน้าของอะไร
เออ
วอสไตเนอร์
วอลสไตเนอร์ กระจังหน้าที่ของเดิมไหม กระจังหน้าก็ M นะครับเจ้าของไม่รู้แต่เพื่อนเจ้าของรู้นะครับ
เพราะมันเป็นคนสั่งให้ผมครับ
อ่า สวยนะช่วงล่างอะไรเนี่ยคันนี้ดูเตี้ยนะเนี่ย
เย็บไลท์ครับเย็บไลท์
โช้ค Head Drive อะครับก็ปรับ strut เอา โอ้โห แล้วคัน เอฟ สามสิบ เนี่ยโช้คอะไรอ่ะ
ยกเดียวกันครับผมช่วงล่างเดียวกัน
อ๋อแก๊งนี้ก็แต่งเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยนะครับนี่ขอบสิบเก้านะ
ครับ
สวยมากเบรกเบรกสองคันนี้ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ
พี่นุ๊ก
เอ่อของพี่เบิร์ตจะเป็น
สีน้ำเงินเหมือนกันแต่
ของเอ็ม ห้า ของผมจะเป็นของ M ของเป็นของแค่ M เพอร์ครับ
อ๋อ เอ็ม ห้า มันจะเป็นหก pot พอเป็น เอ็ม สาม มันจะเป็นสี่ pot อ๋อฝาโปร่งคัน
ใช่ครับ
เอฟ สามสิบ นี่ก็สวยเนี่ย
เอ่อฝากระโปรงเป็นจี
อ๋อมีเอย
ที เอส
จี ที เอส
อันนี้เปลี่ยนเหรอคะ
ใช่ครับเป็นชุดแต่งของซีรีส์สี่
โอ้
อ๋อ
ไม่ใช่ของเดิมครับของเดิมยังไม่มีสกู๊ประบายอาร
เอาไว้ดักน้ำครับ
ระบายลมแล้วก็เนี่ยโหนกนี้ยังไม่มีเลย
เอาไว้ดักน้ำ
ถ้าเป็น เอ็ม สาม ก็จะมีโหนกแต่ไม่มีรูเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือเอาไว้ดักน้ำนี่คือหมั่นไส้เพราะของตัวเองไม่
อันนี้ของเดิมอันนี้ของเดิมอันนี้ของเดิมไม่มีไม่มี
อ๋อ
ตอนนี้ราคา
ไม่มีฝาแต่งด้วยพี่
ราคานี่พอเอื้อมถึงยากไหมครับ บี เอ็ม เอฟ สิบ
โอ้ body นี้เดี๋ยวนี้มีตั้งแต่ก่อน แอล ซี ไอ ตัวล่างสุดน่าจะเจ็ดแสนก็มีนะ
ของพี่กรมเป็น แอล ซี ไอ ป่ะ
ไม่
เป็นก่อน แอล ซีไอ
เป็นก่อน แอล ซี ไอ แต่ว่ามาเปลี่ยนไฟหน้าเฉย
อืมไม่จุกจิกจุกจิกไหมเผื่อเพื่อนๆทางบ้านแบบอยากใช้บีเอ็ม
ตั้งแต่ได้มาเป็นปีก็ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะพี่
ไม่จุกจิกเลยนะครับ
โหไม่จุกจิกแล้วก็หล่อด้วยกระจกข้างสองคันเหมือนกันนะก็คือเป็นทรง
เออ
M ถูกป่ะครับ
อันนี้เหมือนกันเลยเหรอสอง
อ่า เอาจริงๆก็ต่างกันที่ body นะ อันนี้ body จะดูใหญ่กว่าหน่อยเพราะเป็นซีรีส์ห้าอันนี้ body จะเป็นซีรีส์สามแต่ว่าเครื่องยนต์เดียวกัน
หญิงดูไม่ออกเลยใช่ปะ
ส่วนใหญ่สาวๆยังดูไม่ออกรู้เป็น
ว่า
บี เอ็ม ก็เออนั่งสบายก้นอะไรเงี้ยโอ้ย ไปดูข้างหลังไปดูข้างหลัง อ่าเดี๋ยวให้พี่หญิงตัดสินว่าชอบคันไหนสองคันนี้
โอ้ดูไม่ออกดูไม่รู้อ่ะไม่รู้นึกว่ารุ่นเดียวกันด้วยเหรอ
นี่ด้านหลังด้านหลังโอ้มานี่ก่อนมานี่ก่อนพี่กรม ไฟท้ายพี่กรมอ่ะสวยอ่ะแล้วมีหางหลังด้วยอ่ะกันชนนี่เป็นกันชนเดิมของเอ็ม
เออ
เดิมครับเดิมเดิม
ไฟท้ายอะไรครับเนี่ย
มันเป็น
สัวเถา
ของจีนล้วนๆเลยพี่
หรือหนานจริง ก็เป็นไฟท้ายแต่งถูกไหม
ใช่ครับแต่ว่าอารมณ์แบบ
หางหลังก็ Vorsteiner ป่ะ
อ่า ไม่ใช่หางหลัง เอาจริงพี่มันไม่รู้ชื่อทรงกันเลยทุกวันนี้
อ่าโอเค ถามที่อะไรก็ไม่รู้หรอก
ใช่
แต่งอย่างเดียวอ่ะ
แน่นอน
นี่แล้วทำไมเบรกต้องมีคาลิเปอร์สองอันน่ะ
มันมีเบรกมือไฟฟ้าครับ
นี่สุดยอดที่เป็นเหมือนอยู่ตรงโฮเบรกอ่ะ
ใช่
อ๋อ แล้วของพี่เดียของพี่เดียข้างหลังนี่อะไรอ่ะ
เอ็ม
หางหลังก็ไม่รู้สำนัก แต่ทรงเดียวกัน
เออแต่
แต่ว่าเติมเพิ่มตรงนี้ เติมเพิ่มตรงนี้ของ เอ็ม อันนี้กันชน เอ็ม
อ๋อ
ไปท้ายเดิมมะ โอ
พี่พี่อย่าลื้มพ่อเจ็ดหมื่นพี่
เออเออท่อท่อ
โอเค อ๋อท่อ muffler design เจ็ดหมื่นเนี่ยเหรอ
ย้ำย้ำต้องย้ำ
โอ้ ออกคู่ออกคู่ โอ้โอเค วันนี้มาร้านกาแฟน้องกันดั้มนะครับ Motard Cafe แล้วก็ได้มาดูรถสวยหลายคันที่นี่เลยฮะ ขอบคุณสองคนสองหนุ่มมากนะฮะ
เจ้าของโรงเรียน
สุดยอดไปวันนี้ช่อง Nuying Young Channel ก็มีคลิปน่ารักน่ารักกับร้านกาแฟมาให้ดูแล้วก็รถสวยๆนะครับบ๊ายบายไปก่อน